สวัสดีครับหอดแล้วหอดแล้วพี่น้องเฮาหอดแล้วหอดแล้วก๋วยเตี๋ยวหาบาท มาหลายเทื่อละ
เออแม่นสันตัวลูก
เร็ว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 
มาหลายเทื่อแล้วมาบ่หอด
เห็นแล้ววันนี้เห็นแล้ววันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหอดหน้าร้านแล้ว
คนผู้ถามเหรอ
มาหอดหน้าหน้าด่างละได้กินแท้มื้อนี้นะครับได้กินแท้
ทายนั่นแน่เถอะเว้ย
ได้กินแท้มาหอดแล้วมาหอดแล้ว
เห็นเฮาอยู่บ่นี่
เดี๋ยวที่ล่ะ
เปล่ามาเฮ้ยใส่หัวจอกน้ำตัวเว้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่าแม่แม่มาแล้วแม่แม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
action action
นี่ครับผมก๋วยเตี๋ยวห้าบาทก๋วยเตี๋ยวห้าบาทมาถึงแล้ว ผมมาหลายเทื่อได้แม่นี่ มาบ่ฮอด มาหลายเทื่อแล้วมาบ่ฮอด
มาตลอด
ครับ
มาว่าหอดมา
มาบ่ถึงซอยเดี๋ยวมาอีกเทื่อนึงก็ว่าเบิด
ไปก่อนหน้าวัดดี
นี่นะครับ
ไปอีกก่อนหน้าบ่ลูกบ่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิโฆษณา
อ๋อกะแม่นตัว
โอ้ยแต่ถวย แต่ถวย
เบิ่งเบิ่ง
แต่ถวยก็เป็นตาหักแห้งนะคะนี่นี่เบิ้งเบิ้ง
สวยกันตะหัก
เอ
นี่ค่ะนี่
เลยเนาะสวย
อ
สุดยอดบ่นี่
นี่นะครับ
สิบสิบถ้วยขึ้นไปนะคะ ถึงจะอิ่มค่ะ เพราะว่ามันน่ารัก
โอ้ยบ่แม่นหรอก
ถ้าคนกินเยอะยี่สิบถ้วยขึ้นไปค่ะนี่ นี่
โอ้เอาแต่เลยเหรอ
แม่
แม่พิกัดบอกพิกัดพี่น้องเขาแน่นี่อยู่ไสนี่
แม่บอกพี่กันนะแม่
บอกว่า
มันอยู่หม่องใดล่ะนี่ของเดชนี่
ของดีดอยู่ส่วนไหนของดีด
อยู่หนาโรงเรียนเมืองเดช
หนาเรียกเมืองเดชเนาะ
ใช่ ไม่ใช่โรงเรียนเดชอุดมนะโรงเรียนเมืองเดช
อืม นั่น ดีแล้วครับสับสนกันอยู่ระหว่างโรงเรียนเมืองเมืองเดชกับโรงเรียนเดชอุดมนี่
จ้ะแต่
มีคนมีคนหลงหลายคนอยู่
แม่น
ครับ
มันจะสับสนว่าเมืองเดชกับเดชอุดม
อ๋อ
ถ้าเดชอุดมจะเป็นโรงเรียนใหญ่จะไปนู่นแมน
แมน ผมก็ไปหลายเทื่อแล้วอยู่หันรอหาล่ะ
แมน อ่า
บ่พออืม
ใช่ละแม่แนวแนว
โรงเรียนเมืองเดชนะครับ โรงเรียนเมืองเดชเด้อ
แม่ยกแม่
บ่แม่นโรงเรียนเดชอุดม อยู่ไฟแดงเด้อพี่น้องเฮา
เว้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวกินแต่เช้าแล้วเนาะ
นี่ครับสวยหน่อยๆน่ารักสวย
เนี่ยเนี่ยมาดูมาดู เฮ้ยแนวมาทางสันเนี่ยสิ นี่เห็นไหมนี่
มีทุกอย่าง
นี
ต้องให้เรา
่นะครับ
นี่เห็นไหม
เออ
อุ้ย
เออ
นี่นี่พร้อมเสิร์ฟพร้อม
น่ารักจังเลยนี่
เออพร้อมเสิร์ฟ
เสิร์ฟ โอ้ยให้ตายน้ำนี่
พร้อมเสิร์ฟนะคะนี่พร้อมเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟส่งมาแต่น้ำยืนค่ะ
เอา
มาแต่น้ำยืนนะคะเสิร์ฟเนี่ยครบผักนะคะนี่ครบผัก
นี่ครับครบชุด
เนี่ย นี่ครบสุดเลยอ่ะไม่ใช่บ้าน
นี่เด็กเสิร์ฟจากโรงเรียน
เด็กเสิร์ฟยามเยี่ยมนะคะนี่
ของเราสี่ชาม
อุ้ย กินผู้เดียวเลยบอล
ไม่ใช่ของเธอสองของเราสอง
โอ้ดีครับผม
น่ารัก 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 โอ้
ไปครับเอาเงินซื้อไปสองสอง
ยาบริสั่งสินมีนะยา
โอ้ยเนาะ
เออ
ยานี่มี
เออ
เออ
อ้าว
ว่ามาบ่ทัน
เส้นเล็ก
เอาแล้ว เอาแล้ว
มาบ่ทันครบบ่
เอาละครับ ชุดแรก
เบื่อเลย
ทำ
ชุดที่สองมาแล้วครับ ชุดที่สองมาแล้ว นี่นั่นเส้นเล็กเส้นเล็กเอาเส้นเล็กนั่น
นี่ว่าเส้นเล็ก
แมน
ที่ติดอยู่สลาก็อยู่
ตาเส้นใหญ่เส้นซัฟฟ้ามือนี่นี่ครับ นี่
เอาน้ำปลาออกนะ
เออ ว่าตะเกียบลูกนี่มั้งอ่ะน้องแม่
มีพริกนะเห็นไหมดีกว่านึงนะ
เส้นน้อยแบบใดล่ะ
โอ้เส้นมีเนาะ
เดี๋ยวจังเอาไหม
เออ
เดี๋ยวจะเอาไหม
ถ้าสั่งให้แต่ให้เมนามาเป็นสุด
สันซะก่อนสันซะ ก่อน
มีบ้ามีบ้าเอาสิบถ้วย
เส้นยัง
ครับผม
เป็นยังเลย
เส้นเล็กบอก
ไม่รู้
เอายามมีคนเว้า
เล็กหรือมีขาว
เอากับมา
แทรกก็จั่งตัดเสียงออก
เอากับมาลอง
คิ้ว
มาลองนะครับก๋วยเตี๋ยวห้าบาทหน้าโรงเรียนเมืองเดชเด้อพี่น้องจะไปหลงเดชอุดมเด้สัตว์เขาโรงพยาบาลผู้ได้นั่น
ผมเคยถือมาแล้วดิ
แม่
นะครับ ผมเจอมาแล้ว <laughs> โรงเรียนเมืองเดชนะครับ นี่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 
เอามาศูนย์กันค่ะเนี่ย
เออ
ออกมาตะวัน
อย่าหลงอย่าหลงเขามามองขนส่งเดชนี่นะครับ ตรงเขามา มาหอดสามแยกก็เลี้ยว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 ขวานะครับ
ผู้สิบ่ได้เมารถมากินแบบนี้
เลี้ยวขวาผ่านสี่แยกมาจังมาเลี้ยวซ้ายบันนะครับ
แซ่บบ่ได้มา
ซื้อร้านเพิ่นนั่งตำนะครับก๋วยเตี๋ยวห้าบาท
ซื้อร้านยังเกาะ
นั่งตำนี่นะครับสวยกันน่ารักน่ารัก มาพี่น้อง มาลุยกัน
มันก็เป็นสอยเขามาเนาะ
อืม แมนที่เพิ่นว่าอีหลี
ที่แรกไปไปทะลุโรงเรียน
เฮ็ด
บ่
อร่อย
ไปหาที่แรก
เฮ็ดดิ
ไปทะลุโรงเรียน
โอ้ยแซ่บ
โอ้แม่ยาบานเบิดไปละถ้วยหนึงสองแล้วบ่
ไปเดียว
อืม
ไม่ใช่บ้านสิกินบ่สิบถ้วยนะ
กินอยู่
สิบถ้วยจักบาทห้าสิบบาทแม่นบ่นะนะ
ห้าบาทห้าบาท
ฮะ
สิบถ้วยสิบถ้วย
ถ้วยละห้าบาทสิบถ้วยบ่
อ่าไม่ใช่บ้านกินบ่สิบถ้วยกินเลี้ยงต้องกินเบิดได้สิบถ้วยฮะบ่เบิดมันบ่
เบิดเพื่อลูก
เบิดจักถ้วยเดียวนี่นะ
เอาถ้วยหนึงจ้า
อืม
แซ่บเนาะ
น่าทานพี่น้อง
ค่ะ
สมคำล่ำลือ
กำลังเบิดถ้วยหนึ่งแม่นบ่เหลือเก้าถ้วย
แซ่บ
เอาอีกแล้วนะเอาสิได้ไหม
มา มาเลยเลยเลยเที่ยงนี่
แม่แม่จัดมาอีกสิบถ้วยนะเบิดบ่
เลยเที่ยงนี่
เอาเส้นเล็ก
เบิดบ่
อันตราย
มั่งเส้นเล็กมั่งเส้นใหญ่นั่น
สิบถ้วยก็น้ำน้ำกันเบิดนี่
พออยู่ดอก
แม่เอาสิบถ้วยได้แม่
เป็นไงบ่มีหยังล่ะ
เอาเส้นเดียวหรือสองเส้น
เอาเส้นเดียวได้สองเส้นปะแม่เอาหารไปโดนแม่
เอาหมี่ขาว
มีขาวมีขาวเหรอ
เออหารไปเส้นใหญ่เส้นเล็ก
มีบางที่มาขอเจอเข้ามาถึงไงบ่มีเลยเลยก็บอกว่าสามบอกว่าถึงไงบ่มี
กินมังหันล่ะเส้นกินมังหันก็แม่นเด้อ
มีไอ้เส้นเล็ก
เห็น เห็นสวยหน่อยจิเครื่องกับครบนะครับ โอ้ย
ก็ยืนกินไหนล่ะ
มีเบิร์ดก็สวยไง
น้องบี
ว่าจะให้ผู้ค้าล่างนี่มือเดียวเบิด
โอ้กูบ่มากกว่ากูยืนแตก
ถ้วยเนี่ย แตกเบิดโอ้ยขนาดสองตัวยังแงนทองเว้ยยิ้มแล้วเด้อผู้ค้า
อืม
เอาพูดเอาเว้ย
สั่งมาสิบสวยบลาผิดชอบมาจอด
เอาซัก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างนี้เลย
สร้างไงเนาะ
มันสั่งมาสิบถ้วยบ่เบิด
สร้างสร้างที่สวยงามที่
อืม เสร็จไปหนึ่งครับ
น่าเพียงคนหลายไม่หลงนางเลย
ปิดคลิปกันด้วยครับผม สุดท้ายนะครับก็ใครอยากลองก็ฝากอีกเดือนหนึ่งนะครับหนาโรงเรียนเมืองเดชด้วยครับ เด้อพี่น้องอย่าสิลงไปทางอื่น มันจะมีโรงเรียนเมืองเดชกับโรงเรียนเดชนะครับจำไว้คือโรงเรียนเมืองเดชนะครับ เป็นอยู่ในซอยดอกนะครับ ผม
พูดนอนในในหัวใจมันเป็นมะพร้าวแม่ค่ะว่า
สุดยอดเลยครับ เบิงเบิงผลงาน
บุญผงงานกิน
อืมโอ้ย
โอ้ยกูขี้ข้านตอบคำถามเด้อบัดนี้
หลาย นี่นะครับ
เอาเขาสิเห็นกูแล้วละบัดนี้เขาก็สิว่ามึงไปกินไสละเขาก็สิว่าได้อบัดนี้
เอาไปโลดอยู่หมองนั้นมันนี่จะกระบอกที่ล่ะ
อยู่บ้านมึงเนี่ยเขาก็ถามคุณมีร้านไปใส่มาเขาก็ว่าคุณทำของแซ่บ
เพิ่นพากันไปกินข้าวหุ่นบนขาว
มีร้านไปใส่คือว่า
พวกมันขาวขาว
นี่ฮะ
นี่เด้
อืม
แม่อีตะแม่อันนึงนะแม่อี
กินตอนไหน
แล้วก็แม่อีตัน
ตาลพิมพ์ลงกับพิมพ์บ่ถือก็ว่า
เฮ้ยพิมพ์พิมพ์มาจากไหน
ไปกินกับปุ่นเจ้ากันได้
กินอยู่อันนั้นกินอยู่เมืองเดียว
หมดไปอีกหนึ่งครับหมดไปอีกหนึ่ง
มันพิมพ์บ่ถือ
ถ้วยที่สี่นะคะเนี่ยถ้วยที่สี่ค่ะ ไม่ต้องปรุงค่ะ
เอามารวมกัน
ไม่ต้องปรุงก็แซ่บค่ะนี่แซ่บ
เอามารวมมารวมมารวม
ฟ้าจะสวยอะไร
อืมผู้ขายนี่สองสองสวยสามครับยังบ่ทันเบิดนี่
โอ้ย
แซ่บขอแรกเลยค่ะนี่บ่กินขอแรกเลยนี่อิ่มแห้ง <coughs> เมื่อนอนเลยบอก
เอาเครื่องปรุงออกก่อนก็ได้เพราะว่า
โอ้เจ็ด
เฮ้ยเขาบ่เห็นผักอื้อทายผักให้เขาเห็นนะ
เขาเขาไปได้กว่าอีแม่ที่แดกเขาอันที่ตำบักหุงน้ำหม้ออันแล้วคือเอาเราคือเอาผักใส่โคกไปวันสังเกตเลย
อืม อีกอก
อืม
อุ้ยนักเรียนมันก็มากินนี่แล้วเนาะ
อ่าแบบเนาะ
อืมอาบานใกล้นักเรียนเว้ย
โอ้แต่ว่าเที่ยงจะซื้อหมองนั่ง
อืม
เที่ยงมันจะมีหมองนั่งเพราะมาก่อนเที่ยงมันซื้อเลย
ดีเนาะเขามาสั้นอยู่
เอ้ย
นักเรียนมาเนาะ
มาบ่ายก็บ่ได้กิน มาเที่ยงก็ก็หนาว
เดี๋ยวบอกเส้นทาง
ถามนะคะถาม
เดี๋ยวบอกเส้นทางพี่น้องเขาอีกรอบนะครับ
ถามช่วยแล้ว
เอาเส้นมาจากน้ำยืนก่อน
ช่วยหน่อยไม่ชิ้นหน่อยๆเนี่ย
นะครับเนาะ
ระวังด้วยนะระวังด้วยนี่มันเทิดนี่บางห้าเอาออกมันสิแตกกันนี่ท้องดีพอนะ
มาทางน้ำยืนทุมศรี น้ำยืนทุมศรีนะครับ มาหอด
ที่ช่วยก่อนละ
ขนส่งเดชสะพานสะพานสะพานลอยเนาะเลยปตทนะครับปตทอยู่ทางขวามือเลยปตทมาก็เลี้ยวเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาก็ตรงมาเลยนะครับผ่านขนตรงบ่ต้องเลี้ยวซ้ายเดินมาหอดสามแยกนะครับสามแยกจังเลี้ยวขวาอีกนะครับเลี้ยวขวา
ไฟอันนั้นปลามัน
มาอีกจังน้อยหนึ่งกับพอสี่แยกเข้าบ่ต้องเลี้ยวไปตรงมาก่อน
ลูกไผ่ยังไงหลานไผ่
แยกที่สองนะครับ จังเลี้ยวขวาไม่เลี้ยวเออเลี้ยวซ้ายนั่นที่หลัง
เออร้านไข่
สุ่มสี่สุ่มแปด
เลี้ยวซ้ายนะครับ มาเสียนแนมมากเสียนป่ายดอกนั่งตำนะครับก๋วยเตี๋ยวห้าบาทบ่พลาด
อร่อยดิ
อ่ามาทั้งอุบลก็คือกันแหละครับ แต่ว่ามันจะเปลี่ยน
แต่ว่าสามารถสาเบิดเล่น
เป็นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเป็นเลี้ยวซ้ายนะครับ มาด้วยกันล่ะ มาจากอุบลก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
หาถวยอยู่เว้ยกว่าหาถวยด้วยสีสวยป่ะ
สี่เลย
จะลงไปโรงเรียน
ไอ้ที่ถวยอยู่เลย
เดชอุดมนะครับ โรงเรียนนั้นบ่มีหยังนะมีแต่ตำรวจนะครับอยู่หันครับจะเลี้ยวไปได้
สี่ถ้วย
ใบสั่งนะฮะ
เก้า
มานาทีพอๆครับ
เก้าบาทเป็นสองเอ็ด
อืมสุดยอดสุดยอดอีหลิ
อู้ต้นสา อ่ะ
ไปต้มใส่ไก่
เป็นคนงานพี่น้องเฮาบ่อยากบ่อยากพากบ่อยากพาก
เอาแม่ป้า จะเอาไปต้มใส่ไก่
เบิ่งครับนี่ผลงาน
อิหยังก่อสร้างหาชีพสวยป้าสิสูสิกินยังไงถึงสิเบิด
อืมอืม
กินเบิดบาวแดงมันกินไรได้จ้ะ
ป้า ด
เบิ่งหุ่นมันเนี่ย
หุ่นหุ่นอ้วนบ่
กินเบิร์ดเด้ออิ่ม
ผู้ใหญ่
หมอ
มันคนใหญ่
ตัวใหญ่
หมอเก่งถวยนะมียาบาทนะซิกมันนะ
สี่
บ่เบิดหันน่ะสิซี่จังได๋บ่า
วะมึงว่าจะกูถามมึงกูถามกู
ยี่สิบ สิไปจ่ายนั่น
กูว่าจะมึงถามกู
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เสียบสมสารสมดีดีเลย
สิบพอดีบ่
ยี่สิบ
ยี่สิบถ้วยบ่
ยี่สิบ
ยี่สิบบ่
มายี่สิบเลย
ลองถามอีแม่แม่จะถ้วยแม่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ยี่
เอ็ด
เจ้าถ้วยบ่
สร้างยังวะเพราะว่าสั่งที่ไหนมันก็สิบหกกับสี่
เออ คิดเงินได้นะแม่
อืม
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวแล้วหนูเนาะ
แม่นค่ะ
ร้อยนึงพอดีคุณละซาวละซาว
ครับผมเดี๋ยวพอกันที่หน้านะครับ ตั้งช่องสไตล์อีสาน บ้านทุ่งนะครับขอบคุณสถานที่ก๋วยเตี๋ยวห้าบาท <laughs> สวัสดีครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผม
เหงือแตกเหงือแตน